ค่ะสาเหตุของโรคมะเร็งปอดจริงๆเนี่ยเรายังไม่รู้เรายังไม่ทราบนะคะว่าอะไรเป็นสาเหตุที่แน่นอน แต่เราพบว่ามีปัจจัยเสี่ยงหลายอย่าง ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทำให้เกิดโรคมะเร็งปอด โดยเฉพาะเรื่องการสูบบุหรี่นะคะ เราพบว่าคนไข้ที่เสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งปอดเนี่ย 80% เนี่ยมีปัจจัยเสี่ยงเรื่องของการสูบบุหรี่มีส่วนเกี่ยวข้องกันนะคะ ส่วนคนที่ไม่สูบบุหรี่เนี่ยถึงแม้ว่าเราจะไม่สูบบุหรี่ แต่ว่าถ้าเราอยู่ในสภาวะแวดล้อมที่มีการสูบบุหรี่นะคะ ควันบุหรี่จากการเผาไหม้ของมวลบุหรี่ และควันบุหรี่จากการที่ ผู้สูบบุหรี่พ่นออกมานี่นะคะ เมื่อเราหายใจเอาควันต่างๆเหล่านี้เข้าไปเนี่ยเราก็จะมีโอกาสที่จะได้รับสารที่ก่อมะเร็งจากควันต่างๆ เหล่านี้ ซึ่งมีผลทำให้เราเกิดเป็นโรคมะเร็งปอดได้เหมือนกันนะคะ ดังนั้นถ้าเราสามารถที่จะหลีกเลี่ยงของเรื่องการสูบบุหรี่ได้ หรือว่าหลีกเลี่ยงสภาวะแวดล้อมที่ มีควันบุหรี่ได้เนี่ยก็จะเป็นการป้องกันการเกิดโรคมะเร็งปอดที่ดีนะคะ นอกจากบุหรี่แล้วเนี่ยก็ยังมี เรื่องของแก๊สเรดอนนะคะ แก๊สเรดอนเนี้เราพบว่าในอาคาร เก่าๆเนี่ย แก๊สนี้มันจะอยู่ในเป็นการสลายตัวนะคะ มาจากที่พวกดินส่วนประกอบของดินและส่วนที่เป็นสิ่งปลูกสร้างอาคารต่างๆ เมื่อเราหายใจเอา อากาศที่มีแก๊สนี้เป็นส่วนผสมเนี่ยก็จะมีโอกาสเสี่ยงในการที่จะเป็นโรคมะเร็งปอดที่เพิ่มขึ้นนะคะ ผู้ที่สัมผัสสารต่างๆนี้เป็นเวลานานก็จะมีโอกาสที่จะเกิดโรคมะเร็งปอดได้เช่นกันนะคะ นอกจากนี้แล้วเนี่ยภาวะมลพิษทางอากาศ โดยเฉพาะในที่ที่มีการจราจรที่หนาแน่นคับคั่งนะคะ การเผาไหม้ที่ไม่สมบูรณ์ของก๊าซเชื้อเพลิง ก็จะมีผลทำให้มีสารที่อาจจะก่อเกิดมะเร็งเนี่ยเมื่อเราสูดดมเอาก๊าซต่างๆ เหล่านี้เข้าไปเนี่ยนะคะ ก็หายใจเข้าไปเนี่ยก็จะทำให้เรามีโอกาสเสี่ยงในการที่จะเกิดโรคมะเร็งปอดได้เพิ่มขึ้นเช่นกัน
ความปรารถนาดีจากสถาบันมะเร็งแห่งชาติ กรมการแพทย์กระทรวงสาธารณสุข